เทียบฟอร์ม สอง เดือนแรก ตลาดหุ้นไทยกับภูมิภาค สวัสดีครับ กลับมาพบกับ ดับเบิลยู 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 ดอท ThaiSETTalk ดอท คอม กันอีกครั้งนะครับ เว็บไซต์สำหรับคอการลงทุน ข้อมูลข่าวสาร สถิติที่น่าสนใจ ในแวดวงการลงทุน และ Mindset ดีๆ ที่แอดจะนำมาเล่าสู่กันฟังเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ ขอขอบคุณอย่างสูงสำหรับทุกท่านที่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปที่น่าสนใจออกมาเล่าสู่กันฟังอีกต่อๆไปนะครับ วันนี้เราจะมาดูฟอร์มตลาดหุ้นไทย สอง เดือนแรกนะครับ หลังจากจบเดือนกุมภาพันธ์ไปนะครับ เทียบกับตลาดภูมิภาคว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตามกราฟที่เห็นนะครับ ตลาดหุ้นไทย สอง เดือนแรกนะครับ นับตั้งแต่สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มานะครับ ตอนนี้ตลาดหุ้นไทยติดลบไปที่ลบ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถัดมาก็เป็นตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับ ลบ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถัดมานะครับ สิงคโปร์ ลบ สามเปอร์เซ็นต์ และเกาหลีใต้นะครับ ลบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนฝั่งที่เป็นบวกนะครับ ก็มีอินโดนีเซียนะครับ บวก ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ อินเดียบวก หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ จีนบวก หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ไต้หวันบวก ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ มาเลเซียบวก หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฟิลิปปินส์นะครับ บวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เวียดนามนะครับ บวกมาถึง สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และที่ทำนิวไฮอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็คือญี่ปุ่นนะครับ นับจากต้นปีมานะครับ บวกมาแล้วถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับตลาดหุ้นของญี่ปุ่นนะครับ ก็จะเห็นว่าถ้าเทียบกับในภูมิภาคนะครับ ตอนนี้ของไทยก็ถือว่าน่าจะแย่ที่สุดนะครับ ตั้งแต่ต้นปี แล้วก็ต่อเนื่องมาจากปีที่แล้วด้วยนะครับ ตลาดหุ้นเราก็ยังไม่ไม่ฟื้นนะครับ มาดูมูลค่าการซื้อขายรายวันสักหน่อยนะครับ ของตลาดหุ้นไทยนะครับ ณ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ตลาดหุ้นไทยมีการซื้อขายเฉลี่ยรายวันนะครับ อยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน กว่าล้านบาทนะครับ ส่วนปีนี้นะครับ สองพันยี่สิบสี่ Year to date นะครับ มีการซื้อขายเฉลี่ยอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับ ก็ลดลงมาประมาณ หกพัน ล้านบาทต่อวันนะครับ ถ้าดูเป็นรายเดือนนะครับ ของปีนี้นะครับ เดือนมกราคมอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน กว่าล้านบาทต่อวันนะครับ ยอดเฉลี่ยในการซื้อขายนะครับ ส่วนเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ลดลงมาอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย กว่าล้านบาทนะครับ ก็จะเห็นว่ายังอยู่ในทิศทางที่ยังลดลงอยู่นะครับ สำหรับมูลค่าการซื้อขายรายวันนะครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับคือ ดัชนีชี้วัด ทัศนคติผู้ลงทุนนะครับ หรือ Investor Sentiment Index นะครับ ซึ่งก็เป็น ดัชนีที่ ใช้วัดทัศนคติของผู้ลงทุนที่คำนวณมาจาก จำนวนหลักทรัพย์ ไอ พี โอ ที่เข้ามาจดทะเบียน อัตราส่วนการหมุนเวียนของจำนวนหุ้น สัดส่วนมูลค่าการระดมทุนในตราสารทุนต่อตราสารหนี้ และมูลค่าซื้อขายสุทธิของนักลงทุนต่างชาตินะครับ ก็จะเป็นสูตรคำนวณในการคำนวณ ดัชนีชี้วัดทัศนคติผู้ลงทุนนะครับ สำหรับเดือนกุมภาพันธ์นะครับที่เพิ่งจบไปนะครับ อยู่ที่ เก้าจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง ลดลงอย่างมาก นะครับ จากเดือนก่อนหน้าที่ สามสิบสองจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าจุดเก้าสอง นี่ก็คืออยู่ในเขตของ Negative นะครับ ก็คือมีมุมมองเป็นลบนะครับ มุมมองเป็นลบอย่างมากนะครับ Highly Negative อย่างไรก็ตามนะครับ สำหรับดัชนี ชี้วัดทัศนคติผู้ลงทุนนี้ก็มีความผันผวนสูงนะครับ ดังดูได้จากกราฟรายเดือนนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังเป็นแนวโน้มขาลงอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นผู้ลงทุนก็ควรจะต้อง ใช้ วิจารณญาณในการลงทุนนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลที่เรานำมาฝากนะครับ จาก ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ ก่อนจากก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะนำมาฝากกันนะครับ หากท่านชื่นชอบหรือสนใจเนื้อหาในด้านใดเป็นพิเศษ สามารถฝากคอมเมนต์ไว้ได้ที่ด้านล่างของคลิปนะครับ แอดจะค้นหาเรื่องราวการลงทุนที่น่าสนใจมาสรุปย่อยกระชับให้ฟังเป็นประจำนะครับ เป็นประโยชน์สำหรับ การลงทุนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ